คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับสำนักงานคปภ.จังหวัดปทุมธานี และสมาคมไทยฟา จังหวัดปทุมธานี จัดสัมมนาส่งเสริมความรู้ด้านการเงิน การออมและการประกันชีวิต เสริมสร้างพันธมิตรและพัฒนาเครือข่าย เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัย ประจำปี 2568 วันที่ 18 สิงหาคม 2568 คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับสำนักงานคปภ.จังหวัดปทุมธานี และสมาคมไทยฟา จังหวัดปทุมธานี จัดสัมมนาส่งเสริมความรู้ด้านการเงิน การออม และการประกันชีวิต โครงการเสริมสร้างพันธมิตรและพัฒนาเครือข่าย เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัย ประจำปี 2568 ณ บริเวณ Co-Working Space ชั้น 1 และห้องประชุมวชิรนาวา ชั้น 9 อาคาร 4 คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คลอง 6 จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายพงศธร กาญจนจิตรา รองผู้ราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานเปิดงาน นายพิรยศ เหมะสิขันธกะ ผู้อำนวยการคปภ.จังหวัดปทุมธานี นายพงธศักดิ์ ทบประดิษฐ์ ประธานอนุกรรมการสมาคมไทยฟา จังหวัดปทุมธานี หัวหน้าสำนักงานการคลังจังหวัด และคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดปทุมธานี ประธานสมาคมตัวแทนประกันชีวิต และที่ปรึกษาการเงิน จังหวัดปทุมธานี โรงพยาบาล วิทยากร คณาจารย์ นักศึกษาจำนวน 134 คนเข้าร่วมงาน ภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วย การสัมมนาวิชาการเรื่องก้าวสู่เส้นทางนักการเงินมืออาชีพในโลกดิจิทัล โดยวิทยากรจากสมาคมตัวแทนประกันชีวิต และที่ปรึกษาการเงิน กิจกรรมส่งเสริมประชาสัมพันธ์ และให้ความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ และธุรกิจสินเชื่อฟิโกไฟแนนซ์ โดยคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดปทุมธานี รวมถึงการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ทางการเงิน และสินเชื่อต่างๆ ของสถาบันการเงินของรัฐ กิจกรรมออกบูธของหน่วยงานเครือข่ายทางภาครัฐและเอกชน เพื่อประชาสัมพันธ์หน่วยงาน นำเสนอผลิตภัณฑ์และการบริการต่างๆ จำนวน 14 บูธ ภายใต้รูปแบบ RTBS Mini Money and Insurance Fair at RMUTT ความร่วมมือในครั้งนี้เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการประกันชีวิตและการประกันภัยแก่เยาวชนและประชาชนทั่วไป รวมทั้งบูรณาการความร่วมมือของภาครัฐ ภาควิชาชีพ และสถาบันการศึกษา ในการส่งเสริมการบริหารความเสี่ยงทางการเงิน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจ และพัฒนาทักษะการวางแผนการเงินที่ยั่งยืนให้กับสังคม ตามวิสัยทัศน์คณะบริหารธุรกิจ เป็นคณะชั้นนำด้านการพัฒนาผู้ประกอบการยุคดิจิทัล และกำลังคนมืออาชีพระดับประเทศ
สำหรับการจัดงานในวันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็มีคุณค่ากับตัวนักศึกษา แล้วก็ตัวคณาจารย์ผู้รับผิดชอบในหลักสูตรทางด้านการเงินเป็นอย่างมาก นักศึกษาได้มีประสบการณ์ในการเรียนรู้ทางด้านการบริหารความเสี่ยงด้านการเงินด้วยการ ประกันชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ซึ่งเป็นสาขาหลักที่นักศึกษาได้ศึกษาอยู่แล้ว ด้วยคณาจารย์ของเราที่มีคุณภาพได้นำโครงการดีๆ จากคปภ.ตรงนี้มาร่วมมือกันดังนั้นก็เป็นงานที่นับว่าเป็นประโยชน์กับนักศึกษา ซึ่งนักศึกษาก็ได้ฝึกประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารการเงิน ซึ่งนับว่าเป็นปัจจัยสำคัญของการดำรงชีวิตในปัจจุบันอย่างยิ่งครับ การทำประกันนะครับก็เป็นการบริหารความเสี่ยงให้กับอนาคตทางด้านการเงิน ไม่ใช่เฉพาะของนักศึกษานะครับ ผมคิดว่าเป็นความสำคัญ ทางด้านการเงินที่ เกี่ยวข้องกับทุกคนที่ต้องการจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินตลอดไป ดังนั้นผมคิดว่าการบริหารหรือการบริหารความเสี่ยงโดยเฉพาะด้านการเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในยุคปัจจุบันที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญ แล้วก็ให้ความใส่ใจในเรื่องของการบริหารการเงินแล้วก็ความเสี่ยงเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ผมคิดว่างานนี้ครับเป็นการเปิดโอกาสให้บริษัทประกันภัยต่างๆ ให้เข้ามาร่วมในการบริหารวางแผนในเรื่องการจัดการการเงิน แล้วก็บริหารความเสี่ยงให้กับบุคคลทั่วไปไม่รวมเฉพาะนักศึกษานะครับ ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนทั่วไปที่ต้องการความมั่นคงทางด้านการเงินในอนาคตนะครับ เพื่อที่จะมีอนาคตทางด้านการเงินที่มั่นคงและก็สดใสครับ ขอบคุณครับ
ทางสำนักงานกปภ.นะครับหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับมีบทบาทหน้าที่ในเรื่องของการ กำกับตรวจสอบนะครับ ส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจประกันภัยที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนด้านการประกันภัยเราทางสำนักงานกปภ.เนี่ยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายนะครับก็มีทางสมาคมประกันสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาทางการเงินแล้วก็สำนักงานคลังจังหวัดปทุมธานีนะครับร่วมกับทาง คณะผู้บริหารการคลังจังหวัดนะครับสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมจัดกิจกรรมในเรื่องของการอบรม ความรู้ นะครับเรื่องการเงินการออมและการประกันชีวิตนะครับเพื่อให้ทาง น้องๆนักศึกษาเยาวชนนะครับได้เข้าถึงในเรื่องของความรู้ข้อมูลความรู้เรื่องของ การเงินการออมนะครับรวมถึงการบริหารความเสี่ยงและการประกันภัย นะครับเพื่อที่จะให้ทางน้องๆเนี่ยที่กำลังจะจบออกไปเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ในเรื่องของความรู้ต่างๆเนี่ยนำไปใช้ประกอบ อาชีพและก็การดำเนินชีวิตประจำวันนะครับเพราะเรื่องของการเงินการบริหารในการเงินและการบริหารความเสี่ยงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับที่น้องๆจำเป็นต้อง น่าจะรู้และเอาไปใช้ประโยชน์ได้ กิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วย2กิจกรรมนะครับก็คือการทางด้านวิชาการก็มีการจัดอบรมในเรื่องของการบริหารความเรื่องในหัวข้อการบริหารความเสี่ยงด้วยการประกันชีวิตแล้วก็ในเรื่องของ ตัวแทนมืออาชีพนะครับการเรื่องเกี่ยวกับตัวแทนมืออาชีพ ตัวแทนประกันชีวิตนะครับมืออาชีพในยุคดิจิทัล อันนี้เราก็จัดในห้องประชุมชั้น 9 คณะบริหารธุรกิจนะครับในส่วนนี้ในเรื่องของเราก็มีการจัดบูธกิจกรรมนะครับการจัดบูธกิจกรรมเราก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายหลายๆหน่วยงาน ก็มีทางสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาทางการเงิน แล้วก็ทางสำนักงานคลังจังหวัดนะครับ ก็นำทาง ธนาคารของรัฐ นะครับในสังกัดของกระทรวงการคลัง ก็มีธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส.นะครับในส่วนของเครือข่ายก็มีบริษัทประกันชีวิตนะครับก็มีบริษัท ไทยประกันชีวิต Prudential ประกันชีวิตไทยซัมซุงนะครับแล้วก็ FW ประกันชีวิต แล้วก็ยังได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลต่างๆนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายของบริษัทประกันชีวิตเข้ามารวมด้วย ก็มีโรงพยาบาลวิภาวดี โรงพยาบาลเปาโล โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิตนะครับตรงนี้เราก็เป็นคล้ายๆกับเป็นMoney and Insurance Fair เล็กๆนะครับที่มาจัดให้กับทาง คณะบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับจะให้น้องๆได้เข้าถึง ข้อมูลนะครับข้อมูลต่างๆในเรื่องของการเงิน การประกันชีวิต แล้วรวมถึงการเกี่ยวกับสุขภาพด้วย มี ข้อสงสัยในเรื่องของการประกันภัย หรือจะร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการประกันภัยนะครับ ก็สามารถติดต่อสำนักงานคปภ.จังหวัดปทุมธานีได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่า ใช้ สายด่วนประกันภัย นะครับ สายด่วนคปภ. 1186 ครับ
เนื่องจากว่าวันนี้มันเป็นวันประกันชีวิตแห่งชาติ วันจริงคือวันที่ 31 กรกฎาคม แต่เราก็พยายามหาพันธมิตรแล้วก็หาเวลาหากับนักเรียน ก็เลยมาได้ลงวันที่ 18 วันนี้ ร่วมกับมหาวิทยาลัยธัญบุรีนะครับจับกิจกรรมเนี่ยเรื่องของการบริหารความเสี่ยงด้านการเงินนะครับ การวางแผนการเงินนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้เรามาอยู่ในสมาคมประกันชีวิตนะครับ ก็จะมาให้ความรู้เรื่องก่อนทำไมหลายๆคนต้องประกันชีวิต เพราะว่าการประกันชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ว่า เขาเรียกว่า แบ่งรับความเสี่ยงให้กับบริษัทประกันชีวิตมารับความเสี่ยงแทนเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการจากไปในวันอันควร หรือบางคนอย่างเงี้ย บางคนมองว่าปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเราจากไปแล้วเราไม่มีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ย เงินค่าทำศพอาจจะไม่เพียงพอในการทำศพอาจจะมีปัญหาในการที่จะไปจัดการศพให้กับผู้วายชน เพราะนั้นการทำประกันชีวิตก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ บริหารความเสี่ยงได้ตัวหนึ่งที่ว่าให้เรารู้จักนอกจากประกันชีวิตแล้วเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องของการ ออมเงินไปด้วยนะครับ แบบประกันแบบบางแบบเนี่ยครับนอกจากคุ้มครองชีวิตแล้วเนี่ยก็ยังมีการเก็บออมเงินให้เรารู้จักออมเงิน เพื่อใช้ในอนาคตในยามเกษียณหรือยามที่จะอายุมากขึ้นนะครับหลักการประกันชีวิตนะครับก็คือจะมีช่องทางของเว็บไซต์ของแต่ละบริษัทนะครับเรื่องของการ แพร่ภาพทางออนไลน์ของเรา หรือว่าทางสมาคมประกันชีวิตไทยก็ได้นะครับหรือว่าทาง เขาเรียกว่าเว็บไซต์ของไทฟ่าของประเทศไทยเลยก็ได้ก็ขับมาไปดูได้ว่าหลักการประกันชีวิตคืออะไรนะครับแล้วทำได้ประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็บริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยก็จะมีการ on air มีการ ขึ้นแพลตฟอร์มนะครับออนไลน์ให้โฆษณาของบริษัทของแต่ละบริษัทอยู่ว่าประกันชีวิตมีประโยชน์ยังไงได้ประโยชน์อะไรบ้างแล้วสิทธิประโยชน์ของผู้ทำประกันได้อย่างไรบ้าง
งานประกันแห่งชาติในวันนี้นะคะ ที่จัดเนี่ยก็มีความร่วมมือจากหลาย ๆ หน่วยงานนะคะ โดยเฉพาะหน่วยงานไทฟ่านะคะ ซึ่งไทฟ่าของปทุมธานีเนี่ยค่ะก็ได้มีการวางแผนนะคะ แล้วก็ร่วมมือกับ หน่วยงานของภาครัฐนะคะ ก็คือเรื่องคปภ.จังหวัดปทุมธานีค่ะ แล้วก็หน่วยงานของเอกชนอีกหลาย ๆ ที่ค่ะ แล้วก็ร่วมกันนะคะที่จะจัดโครงการที่จะช่วยส่งเสริมในด้านของการเงินและการลงทุน โดยเฉพาะที่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประกันชีวิตค่ะ ในส่วนของหลักสูตรของเราเนี่ยนะคะในสาขาการเงินและการลงทุนเนี่ยค่ะจะมีรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการวางแผนนะคะ เรื่องของการประกันชีวิต เรื่องของการบริหารความเสี่ยง ดังนั้นเนี่ยถ้ามีเรื่องของการ เรียกว่ามีความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกนะคะ โดยเฉพาะหน่วยงานที่ประกอบอาชีพโดยตรงเนี่ยก็ทำให้สามารถที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาถ่ายทอดให้กับนักศึกษาเราได้อย่างชัดเจน แล้วก็ตรงประเด็นมากที่สุดค่ะ น้องๆจะได้รับ ความรู้นะคะจากการบรรยายโดยวิทยากรมืออาชีพนะคะที่ในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงด้วยการประกันชีวิตนะคะ การวางแผนทางด้านการเงินในด้านต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำความรู้ต่างๆเนี่ยค่ะไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับบุคคลในครอบครัวของเขาได้ทราบในเรื่องของความสำคัญของการวางแผนเรื่องของการประกันด้วยค่ะ รวมถึงนะคะในงานวันนี้ค่ะเรามีทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือเรื่องของการสัมมนาวิชาการนะคะ ซึ่งก็จัดอยู่ในห้องประชุม แล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะมีการจัดบูธนิทรรศการนะคะ อยู่ในธีม RTBS นะคะ Mini Money Fair นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็จะได้พบกับบูธนะคะ โดยเฉพาะบูธที่มาส่งเสริมเรื่องของการประกัน เช่นบูธของคปภ.นะคะ บูธของสมาคมไทฟ่า บูธของ โรงพยาบาลนะคะที่เกี่ยวข้องแล้วก็เรื่องของ ธนาคารนะคะที่จะให้ความรู้ในเรื่องของ การบริหารด้านการเงิน แล้วก็รวมถึงการเทคนิคในเรื่องของความรู้เรื่องของ Pico Finance นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญในปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ การใช้เงินนะคะ การวางแผนการรับเงิน หรือว่าในเรื่องของการหาเงินเพื่อนำไปลงทุนเหล่านี้ค่ะ ล้วนจะต้องใช้ในเรื่องของกระบวนการในการวางแผนทางด้านการเงิน ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีความรู้นะคะ หรือว่ามีข้อมูลที่สามารถที่จะนำไปใช้ในการวางแผนได้จริงเนี่ยก็จะทำให้แผนของเราเนี่ยบรรลุตามวัตถุประสงค์แล้วก็ตามเป้าหมายที่เราต้องการได้ค่ะ ฝากช่องทางการติดตามด้านการเงินและความรู้ดีๆนะคะ ได้ที่วิทยุราชมงคลนะคะ 89.5 เมกะเฮิรตซ์นะคะ RMUTT Radio นะคะ กิจกรรมของนักศึกษาแล้วก็เรื่องของความรู้ทางด้านการเงิน ก็สามารถติดตามได้ที่เพจของ Finance นะคะ RMUTT ได้เลยค่ะ
นายพริยพล บุญเกตชื่อเล่นชื่อเจมส์เรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะบริหารธุรกิจสาขาการเงินและการลงทุนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสุปกรณ์เนซังครับ ชื่อเล่นชื่อโอมนะครับเรียนอยู่ปีเดียวกันครับ
ก็กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมของคปภ.นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับประกันภัยและการวางแผนการเงินนะครับ ก็ได้รู้ว่าสาขาที่เราเรียนเนี่ยคือการเงินเนี่ยมันสามารถต่อยอดได้หลายอย่างในอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าประกัน ธนาคาร แล้วก็ ตัวแทนแนะนำการลงทุนครับ
ผมก็ได้รู้ครับว่าประกันมีความสำคัญอย่างไรในชีวิตเราครับ ว่าเราต้องใช้ประกันอะไรในการอายุเท่าไหร่ หรือว่าประกันเท่านี้
มีหลายประเภทด้วย
มีหลายประเภทครับ
ประทับใจเรื่องของการที่พูดถึงความมั่งคั่งครับ ก็คือความมั่งคั่งเนี่ย การที่จะมีความมั่งคั่งได้คือ 1 เราต้องสร้างความมั่งคั่ง 2 เราต้องรู้จักปกป้องความมั่งคั่ง 3 พอเราปกป้องเสร็จแล้ว เราต้องเพิ่มพูนหรือต่อยอดให้ความมั่งคั่งเพิ่มมากขึ้น 4 สุดท้ายนะครับ ต้องมีการส่งต่อความมั่งคั่งไปให้รุ่นหลานครับ
ถ้าเราไม่วางแผนทางการเงินนะครับ เราอาจจะมีอุบัติเหตุหรือมีเหตุที่เราคาดไม่ถึงครับ สมมติเรามีเงินก้อนเราก็ต้องป้องกันเงินก้อนไว้ครับ แล้วเราป้องกันเสร็จเราก็เพิ่มพูนครับ แล้วเราก็ส่งต่อความมั่งคั่งครับ
อย่างวิทยากรได้อธิบายมาก็คือ อย่างเช่น สมมติเรามีเงินก้อนอยู่ก้อนหนึ่งเป็นเงินที่เราจะใช้ลงทุน แต่ว่าอยู่ดีเราเกิดอุบัติเหตุ มีเหตุต้องใช้เงินด่วน อย่างเช่น ค่ารักษาพยาบาลที่เป็นเงินก้อนใหญ่ การที่เราทำประกันเนี่ยจะเป็นการผลักภาระเงินก้อนเนี้ยไปให้ทางบริษัทประกันเป็นคนจ่าย เราไม่จำเป็นต้องจ่ายเอง เราก็จะลดภาระหนี้สินที่ต้องจ่ายได้ครับ แล้วเงินที่ยังอยู่ของเราก็จะเป็นเงินก้อนที่เอาไปลงทุนต่อได้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คณะบริหารธุรกิจสาขาการเงินและการลงทุนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ ก็มาเรียนกันเยอะๆนะครับ การเงินไม่ยากครับ ไม่ได้มีแค่ตัวเลข เราได้เรียนหลายอย่างครอบคลุมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเงินของอดีต ปัจจุบัน และรวมถึงอนาคตครับ
ก็อยากบอกนะครับว่าการเงินมีความสำคัญกับชีวิตเรามากครับ เพราะว่าทุกอย่างต้องขับเคลื่อนด้วยเงินครับ
สวัสดีค่ะ ธนาพรเจตกสิกิจ ชื่อเล่นชื่อพลอยนะคะ นักศึกษาการเงินและการลงทุนปี 4 ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อญี่ปุ่นนะครับ นายปรมาจันทวี นักศึกษาการเงินปี 4 เหมือนกันครับ ได้ความรู้เกี่ยวกับการแนะนำอาชีพต่างๆ ของเป็นทั้งตัวแทนทางการเงิน ตัวแทนประกันชีวิตด้วยครับ
คือเราอะเรียนมา 4 ปีแล้วใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าวันนี้ได้แรงบันดาลใจในการทำงานในอนาคตอะค่ะว่าอย่างเราอย่างเงี้ยก็คือสอบ IC License ผ่านแล้ว ก็อาจจะไปทำในเส้นทางของการประกันเพิ่มได้ เพื่อสร้างเงินในอนาคตอะค่ะ หรือว่าสร้างความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นด้วย คือทุกวันนี้ถ้าพูดตรงๆสิ่งที่สำคัญในชีวิตเราก็คือเงินถูกไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้จักการวางแผนการใช้เงินอะมันก็อาจจะเกิดไปสู่ผลเสียได้ค่ะ
ในอนาคตต่อไปเราต้องวางแผนทั้งการเงินในการทำงานมีลูกถึงวัยเกษียณว่าเราจะสามารถสะสมเก็บเงินไว้ใช้ ยามเกษียณได้ขนาดไหนครับ เพื่อไม่ให้ลำบากในอนาคตก็สาขาการเงินนะครับ สามารถช่วยให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับระบบทางการเงิน ช่วยให้เราเข้าใจเกี่ยวกับ โลก ที่ มีระบบการเงินหมุนเวียนได้ดีมากแค่ไหน แล้วก็ช่วยให้เราสามารถพัฒนา ในการวางแผนชีวิตได้มากขึ้นด้วยครับ
ค่ะส่วนตัวพี่นะคะก็คืออยู่ปี4แล้วเนาะเรียนมา4ปีตอนแรกพี่ชอบแค่วิชาคณิตศาสตร์แล้วตอนนี้คือรู้สึกว่าเรียนมา4ปีได้ความรู้ที่มันมากขึ้นมากขึ้นทุกๆปีอะค่ะเหมือนทำให้เราเก่งขึ้นทุกๆปีแล้วมันเป็นสิ่งที่สามารถใช้ได้ในชีวิตจริงซึ่งน้องๆก็สามารถทำเงินก็คือสร้างอาชีพจากสาขานี้ได้เยอะค่ะก็ขอฝากสาขาวิชาการเงินการลงทุนด้วยนะคะค่ะก็มีเพจนะคะ Financial and Investment RUDT ค่ะขอฝากติดตามด้วยนะคะเพจ Facebook ค่ะ